สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบบี้ วันนี้เป็นวันสงกรานต์วันนี้วันสงกรานต์อีกแล้วทุกคนอามีก็จะมาขายอะไรดีวันนี้ให้ทายขายอะไร
ขายอะไรรู้จักหน้าปกปะ
ครั้งที่แล้วพี่ได้ขายลูกชิ้นแต่ว่ามันก็เจ๊งไปครั้งนี้พี่ก็เลยคิดว่าเอาอะไรง่ายๆดีก็เป็นข้าวไข่เจียวกับไข่ดาว <laughs> เอาข้าวไข่เจียวกับไข่ดาวแทนทุกคนว่าครั้งนี้เราก็จะมีคู่แข่งด้วย
กะเพราไหมครับกะเพรากะเพรา
เฮ้ยอย่ามาแข่งกับพี่พี่บอกว่าขายกะเพราแทนแต่ว่าห้ามขายไข่นะ
กะเพรา อ๋อมีการห้ามขายไข่ด้วยตอนแรกแบบผมจะไปขายทอดไข่ดาวข้างๆเลย เอามีแบบว่าไม่ได้ห้ามขายไข่นะโอเคผมจะมาขายกะเพราวันนี้
มาแข่งกันว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน
ได้เจอแป๊ะกระทะเหล็ก
วันนี้เอามากี่จาน
ผมเอามาแค่600จานก็พอวันนี้ ไม่เน้นเยอะหรอกผมเน้นคอนเทนต์
ขอเลย
เอาแล้วแบบนี้จะพอขายเหรอ
เฮ้ยผมก็ว่าอยู่เนี่ยเอามาแค่นิดเดียวนะ600น่ะ
โอ้โหแล้วถ้าเจอสาว
เป็นหมื่นคนน่ะ
ถ้าเจอสาวสวยผมก็ให้ฟรีวันเนี้ย บอกเลยให้ฟรี
โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใครจะขายได้เยอะกว่ากันนี่ออกไปเลยดีกว่าตอนนี้คนเริ่มมาแล้วตอนเย็นๆนะทุกคนมา บอกก่อนนะว่าปีนี้ไม่เจ๊งแน่นอน เสียงดังๆหน่อยนะ ลูกค้าเต็มเลย ลูกค้าเต็มเลย ซื้อข้าวผัดเจียวไหม กินค่ะ
แม่ค้าน่ารักไหมแม่ค้าน่ารักไหม
น่ารัก
เอากินฟรีเลยเอาไม่ได้
ตอนนี้กำลังเจียวไข่อยู่
ใช่สีสวยมากทุกคน
อันนี้เล่นตั้งแต่กี่โมง ฮะเล่นตั้งแต่กี่โมงแล้ว
หนูเล่นตั้งแต่บ่าย 3ค่ะ
โอ้ บ่าย 3หิวข้าวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ตอนนี้ก็มีเวทีไฮโยเจลลี่อยู่ตรงนี้ทุกคน ไฮโยเจลลี่กำลังมีอะไรเริ่มแดนอยู่นี่สุดยอด ข้างๆเลยคนเยอะมาก โอ้ลีลาลีลาดี
ไม่เสร็จแล้วถ้าเต้นอย่างเงี้ย ลูกค้าเต็มร้านเลย ลูกค้าเต็มร้อยเต็มร้านเลย
เอากรอบไหมเอากรอบไหมผมไม่ได้กินนะผมมาพี่อู๋เอ้าทำไมไม่รู้กินอ่ะไม่มีตังค์
มามีใจเย็นๆมามี
พอขายข้าวไข่เจียวแล้วก็เต้นได้ด้วย มาแล้ว เหรอ ใส่ซอสให้ด้วย เขาเริ่มมาแล้วเขาเริ่มมาแล้ว
ไข่เจียวไข่เจียวคนใดที่ได้เจียวคือคนเดียวที่ได้ใจ
แล้วอยู่ใกล้ๆเงินด้วยนะระวังให้ดี
ระวังบอสด้วยนะ
น่าเอาอีกแล้ว
บอสถึงนะเนี่ย
เออ
ไม่ขายกะเพราเลยเหรอ
ผมมาต่อให้ก่อนก็เพราะผมตั้งทีหลังก็ดังกว่าอยู่แล้ว
ว้าวแต่ว่าจานเมย์เป็นสีๆด้วยนะดูนี่แม่ค้าสวยมาก
เสียงดังมากเลย
รู้เถอะ ว้าว สุดยอด เอาไหมลูกเอาไหมครับ ขายดีขายดีเริ่มมาแล้วลูก ใกล้เกิน คนเยอะมาก แล้วเดี๋ยวเราไปหาข้าวไข่เจียวดีกว่าอยู่สักพักเดี๋ยวมานะจ๊ะทุกคน เฮ้ยเข้ามาป่วนดีกว่า เฮ้ย ทำไรอ่ะ
ผมออกแบบป้ายผมอยู่
โอ้โห
เป็นไงกะเพราบอกเตา
ดีเลย
ของแท้
ทำไมไม่ทำเองให้พี่เขาว่าทำไมอ่ะ
ให้พี่เขาวาดให้เพราะว่าผมวาดเองไม่สวย มันมีอันเดียวแก้ไม่ได้
จะบอกว่าข้างนอกคนเยอะมาก
เหรอ
ให้รีบไปขาย
โอเคได้
เพราะไม่งั้นจะขายไม่ได้เพราะเขาได้กินข้าวไข่เจียวพี่หมดแล้ว
โอ้ผมตั้งเตาแป๊บเดียวคือเขาได้กินกะเพราฟุ้งปุ๊บรู้เรื่องเลย
เว้
จากไข่เจียวเขาจะย้ายร้านมาอยู่กะเพราเลยพี่เมย์คอยดู
ย เว้ ยเว้ยเอามาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เอากินข้าวไข่เจียวไหม
เอาข้าวไข่ดาว5 ฟองเท่าไหร่
ข้าวไข่ดาว5 ฟองคิดให้อาอู
ปกติฟองหนึ่งเท่าไหร่
ฟองหนึ่งมันถ้วยหนึ่ง25 บาทอ่ะ
ถ้วยหนึ่งไม่กี่ฟอง
ถ้วยหนึ่งมีฟองเดียว <laughs> อ๋อเพิ่มทีละ10 บาทหรือ5 บาทก็ได้
5 ฟอง100
5 ฟอง100เลยเหรอ
ไป
โอเค เราไปทำข้าวไข่ดาวให้อาอูดีกว่า
ผมเมื่อวานอะผมเหมาเข้าไป100 ถ้วยไปดูคลิปผมได้เลยผมเอาไป100นะ เย้ เย้ ขายได้เยอะไหมลูก
อุ้ยมาตั้งแต่มายืนนี่มีแต่ลูกค้ามาหาเยอะมากเลยแต่ว่า
ได้กี่ถ้วยแล้ว
ได้หลายถ้วยแล้วค่ะตั้งแต่มาขายนี่
อันนั้นคือทำไว้เหรอ
ใช่ใช่เอาทำไว้เดี๋ยวก๋ลัวทำไม่ทัน
อ อ นี่ ร้านของอเมนะครับข้าวไข่เจียวถ้วยละ25หลากหลายสีสัน เมพิง เฮ้มี kot green ด้วย คอ yellow ก็มี
ไอ้แป๊ะบอกว่าถ้ามันออกมาเดี๋ยวมันจะขายหมดเลยไม่ออกมา
มันอยู่ไหน
อยู่ข้างในทำป้ายอยู่
เอาเหรอ เค
ว่าไง
โปรดิวเซอร์ของผม
ครับผม
ช่วยพี่เมย์ทอดหน่อยของพี่5 ฟอง
โอ้ย
อุดหนุน5 ฟอง100เหมาแล้วนะ
ว้าว
ไหนไปดูซิน้องชาย น้องชาย โอ้ยถ่ายช่องมิสเตอร์แป๊ะอยู่เหรอ
สวัสดีครับพี่ชาย
ไอ้ ยินดีที่ได้รู้จักจากช่องเมพิงว่ะ
ไอ้ คุณไปอยู่ช่องคู่แข่งผมได้ยังไง
โอ้ยไหนเฮ้ยผมมาอยู่ทีมเมพิงวันนี้คุณร้านของคุณอะไรนะ
เนี่ยกะเพราบักเตา
กะเพราเต่าอะไรของมันไม่รู้น่ะ
กะเพรากับเต่าอะไร
กะเพราบักเตา
แล้วไหนวัตถุดิบคุณอ่ะ
วัตถุดิบผมเตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วอยู่ในถังแล้วเนี่ย
ไหนล่ะ เขาก็ตามมา
ได้
ไหน
มาใครมันจะขายได้เยอะกันมีมาท้าผมตั้งแต่มาถึงแล้ว
เอ้าไหนของคุณอ่ะ
นี่วัตถุดิบผมมีพวกอันนี้ก็พวกจานพวกอะไรพวกนี้เฮ้ย
เนี่ยเหรอ ไอ้พวกเนี้ยนะ
เฮ้ย
ไหน
ทำลายวัตถุดิบอ่ะ
อันไหนอะอันไหนอะไร อันไหนของคุณนะ
เอาไงของเขาดีวะ
ไออันนี้คือหุ้นส่วนคุณเหรอไม่จะปื้นเนี่ยนะ
มาช่วยเขาเฉยๆ
เขามาช่วยผม
แล้วแบ่ง
กำไรแบ่งไหม
เอาแบ่งก็ได้
ไม่แบ่งกูไปนู่นนะ
แบ่งมา
อยู่กับพี่เมย์นะ
ไปขายไข่เจียวไหม
ไข่เจียวแบ่งไหมไข่เจียวไข่เจียวแบ่งก็ไปอยู่ไข่เจียว
ได้กำไรนะแบ่งดิครับ
ไม่
ข้างหน้านั้นน่ะ
ผมก็แบ่งผมแบ่งไง
50 50
โอ
อ้าว้
ย70-30แล้วกันนะ
ฟังไว้เดี๋ยวผมมาถล่มร้านคุณแค่
ได้อ่ะ
ได
นี้แหละเดี๋ยวผมมา
เลยพี่ชาย
<laughs> กูไม่ใช่พี่มึง เอาไงล่ะ ยังไงล่ะยังไงล่ะ
ไข่ดาวเสร็จแล้วอ้าว ข้าวเสร็จแล้ว
ไหน เดี๋ยวจะมาลองชิมว่าอร่อยไหมนะ
ได้
ขายได้กี่เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้10 กว่าแก้วแล้ว
ลงทุนไปเท่าไหร่กี่บาท
4,500
เมื่อวานผมช่วยไป 2,500 100 จาน
ใช่
ขายได้อีก40 กว่าเป็น 3,000 กว่าวันนี้คุณต้องขายให้ได้อย่างน้อย30แล้วพรุ่งนี้อีก30คุณจะคืนทุนแต่ถ้ากำไรคุณต้องวันละ50
อ๋อ วันนี้คนเยอะกว่าเมื่อวานนะ
ได้
เดี๋ยวพี่ชายมันไม่หรือเปล่า ไม่หรือเปล่า
<laughs> ไม่เปล่า
ไม่อะไรล่ะ
ไข่ดาวของอเมนะครับ
5 ฟอง
5 ฟอง
ใส่ซอสมาแล้ว
ผมไม่กินข้าวมาทั้งวันเพื่อมากินไอ้นี่เลยนะ เราอยู่หลังเวทีไฮโยเจลลี่ด้วยนะครับตอนกลางคืนจะมีกิจกรรมจากเราแล้วก็คอนเสิร์ตนะครับ นี่
อร่อยไหม
อร่อยอันนี้มีไข่นะฮะด้านล่างก็เป็นข้าวสวยนะครับ
หุงเองด้วย
แซ่บแต่วะ
เฮ้ย เอาลูกป้าเอาเป็นคนแรกเลยที่สั่งข้าวไข่ดาวอ่ะ มีแต่คนสั่งข้าวไข่เจียว
อยากได้ซอสเพิ่มอ่ะ
ได้เอาให้
ไปทำเองดีกว่า นี่ครับ ไหน ใส่ซอสหน่อย พริกไทย โอ้โห ไปตัดแซ่บแล้ววะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศนะจ๊ะ ใส่ลงไป มา ไข่ไหมจ๊ะไข่ไหมจ๊ะ ไข่ได้นะจ๊ะ มาแล้วเป็นตาแซ่บเดี๋ยวไปนั่งกินข้างในเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่ามันอร่อยไหมนะจ๊ะ ไหน
โอ้โหเบาหัว
อยากจะให้ทุกคนดูเมื่อวาน มันจะเจ๊งแล้วมันทำหน้าแบบ ไปดูในคลิปผมมันแบบคนอื่นเขาเต้นกันกุ้งกังกุ้งกังแต่พี่เมย์เขาแบบ นี่วันนี้เรามาจัดบูธไฮโยเจลลี่นะครับเป็นเวทีใหญ่ลงทุนไป 800,000 บาท 3 วันเป็นคอนเสิร์ตนะครับจัดเต็มพิธีกรงานอีเวนต์เงินรางวัล cover dance คอสเพย์นักร้องประกวดเยอะแยะมากมายแล้วก็พี่เมย์ก็เลยขอมาเปิดร้านจริงๆแล้วเนี่ย
เยอะ
คุณไม่เสียค่าที่ด้วยนะถ้าเกิดค่าที่นี่โดนไปอีกวันละประมาณเกือบพันนะ
ใช่ เฮ้ยขอบคุณ
ไม่งั้นเจ๊งอ่ะ
ไฮยาเจลลี่และก็อาอู อร่อยเยอะเมย์ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวขายก่อนแล้วค่อยกิน
ไม่กินเลยอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ทำไม
อยากขายเพราะว่าพอมีคน พอมีคนมาซื้อเยอะๆอ่ะ
ผมจะกินให้ทุกคนดูว่าผมกินหมดเลยนะครับ5 ฟอง ผมไม่กินข้าวมาแต่เช้าผมกลับมากินร้านพี่เมย์
<laughs> งำ
วันนี้ขายได้10เท่าไหร่
ตอนนี้10 กว่าแก้วแล้ว ก็ประมาณ
เมื่อวาน 40 กว่าเมื่อวาน 47ผมไป101เป็น147วันนี้10
47ใช่
กว่าแก้วตีไป160
อืม
ขายแค่40ถ้วยคืนทุน
<laughs> อาอูซื้อ <laughs> อีก40 แก้วเองเดี๋ยวก็ขายได้
ได้มีเวลาพรุ่งนี้ด้วย
ใช่
ไม่เจ๊งแต่ก็ไม่ได้กำไรสรุปทำทำไม
ไม่รู้
นี่จริงเจ๊งด้วยนะจะบอกให้ถ้าเกิดผมไม่อุดหนุนเป็น100 แก้วอ่ะ
ใช่ก็ขายได้แค่
อาเมปีหน้าขายอีกไหม
โอ้ กำลังคิดอยู่ว่าปีหน้าจะขายอะไรดีที่มันง่ายๆ
<laughs> คิดอีกเหรอว่าปีหน้าขายอีกเหรอ
<laughs> ขายน้ำไง
ยังคิดจะขายอีก
<laughs>
เจ๊งแล้วเจ๊งอีกลูกชิ้น ลูกชิ้นผมก็ช่วย
ใช่
ไข่ผมก็ช่วยเอาน้ำต่อเหรอ
เอาน้ำต่อ
ปีหน้าโอ้โหอเม
ใช่ เราต้องเอาทุกปี <laughs> อืม
อร่อยครับ confirm ครับ มาซื้อได้แต่ไม่ทันแล้วลงคลิปแล้วมันก็ไม่มีขายแล้วนะครับไข่เจียวเมพิ้งเจ๊ง
ยะ
ได้ไหมจ๊ะ
สองชาติกันไปต่อเลย
แดนเซอร์มาตรงกลางเลยแดนเซอร์
แดนเซอร์ขอตรงกลางเวที
ขอตรงกลางเลยค่ะ
โดดเด่นๆไปเลย
จัดไปสามชาติรอบนี้ยาว
มาแล้วมาแล้ว เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันก็อยู่ในกรุงความรักไม่ประสบ มันก็เลยใช้บอล
หน้าเวทีเลยค่ะ
เลยแต่ที่เซ่โอ้ย ตกเย็นจะต้องไปที่ทำให้โซ่ ไม่มีสักบาทจากแต่งใจไหมกับรักที่ทรหดลงไป โอ้เกินไปละตามคนคนหนึ่ง
ตอนนี้ขายได้ประมาณ40 แก้วแล้วทุกคน แต่ว่าตอนนี้คนเขาเล่นน้ำกันเยอะมากเลย ยังไม่ค่อยแบบหิว ถ้าหิวก็หิวประมาณ 4-5 ทุ่มตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มกว่าแต่คนเยอะมาก นี่เอาไปเอา ทุกคนมาดูว่ามีจะเจ๊งไหม รู้ว่าพี่จะเจ๊งไหม
เราไม่เจ๊งแน่นอนแล้วทำไมปากหนูแดงเงี้ย
ตอนนี้ได้ประมาณ40 กว่าแก้วแล้ว
โอ้
เยอะไหม
โคตรเยอะเฮ้ยเยอะเยอะกว่าเมื่อวานตอนช่วงแรกอีกอะ
ใช่เพราะว่าช่วงแรกเราขายได้เยอะมาก
ว้าว
เราวางแบบนี้ทุกคน ก็จะขายได้หมดเลยวางประมาณ10 10อะไรอย่างเงี้ยสองสามรอบ ได้เยอะ
สุดยอด
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเราจะขายได้หรือเปล่าตอนนี้โต๊ะข้างๆเขาไม่มีของมาวางเลยทุกคน ของหายไปไหนอ่ะ
เออว่าไหนบอกว่าจะขายกะเพรา
ป้ายังขายเลย
หนูบอกเลยรอบนี้ไม่มีต้นทุนแล้วไม่มีทุนขาดทุนหมด
เห็นทำอยู่แค่จานเดียว
หนูจะบอกว่า replay ไปที่ป้ายตอนต้นคลิปอ่ะ
โอ้ผมตั้งเตาแป๊บเดียวคือเขาได้กินกะเพราฟุ้งปุ๊บรู้เรื่องเลย จากไข่เจียวเขาจะย้ายร้านมาอยู่กะเพราเลยที่นี่
ขายแค่จานเดียวเองนะ
ผมขายอย่างนั้นผมก็ได้จานหนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปทำแจกเอง
โอ้โห
บอกเลยว่าถ้าไม่ใช่สงกรานต์ไม่ได้เห็นของดีแบบนี้
โอ้ my god อันนี้ก็ไม่มีคู่แข่งแล้วทุกคนดู ไป ยอมแพ้เปล่ายอมแพ้พี่บอกพี่ขายได้40 กว่าแก้วแล้ว
โอ้40กว่าเหรอ
ใช่
เอางี้เดี๋ยวผมยอมแพ้แล้วเดี๋ยวผมอ่ะเอามาผัดให้เพื่อนกินแล้วผม เขากินผม
มันเจ๊งแล้ว มันเจ๊งแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ารอบดูราคาได้เท่าไหร่ ไปเลย เราจะไปที่บูธไฮโย ตอนนี้เรามาที่บูธไฮโยแล้ว
อันนี้อาอูอันนี้อาเม แล้วก็ขายไฮโยเจลลี่เลย
เยอะเลย
ว้าว
คนเยอะมาก
ขายไปเยอะมากแล้วนะครับ
ใช่
อาเมขายจะหมดยัง
ขายได้ประมาณ40แก้ว
อันนี้บูธไฮโยเจลลี่เราตั้งไว้ข้างๆนะครับใครจะมาซื้อเติมพลังก็ได้คนจะมาเรื่อยๆส่วนอันนี้คือบูธนะครับก็จะมีคอนเสิร์ตขึ้นเรื่อยๆ ฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใช่ไหม ใจทำไงทั้งหัวใจ รักเธอ มาแล้ว อีกสักครู่จะมีดนตรีสดนะครับอเมทำอะไรอ่ะ
จับมือ
จับมือเหรอ ว้าว yes One, two, three, go!
มือก็ต้องฉีดเต้นก็ต้องเต้น จะมาได้ไหม จะมาจริงจะให้ฉันมากไป มันจะเป็นบ้าเล็ก
<laughs>
อะไรตอนนี้เราขายของเสร็จแล้วเรากำลังกลับบ้านหนุ่มม่วง
กลับบ้านแต่ระหว่างทางนั้นทุกคนเราเจอด่านคุณช้างคุณแผนของเรา
เลขามีโดนด่านไปหนึ่งกลุ่ม
เราจะต้องทำยังไงอะไรยังไงเนี่ยเขาไม่มีใครขับรถได้ด้วยตอนนี้
เราก็ ไม่พอเมื่อกี้เราขับตรงไปใช่ไหมตรงเฟรรี่แล้วรถมันติดมาก
ใช่ ใช่เพราะว่าหนู search หาใน map แล้วมันขึ้นแบบสีส้มสีแดงเป็นแถบเลยแล้วก็แบบเราก็เลยต้องวนรถกลับมาอีกทางแล้วก็มาทางนี้
ใช่ พอมาทางนี้ก็คือสรุปคือมีด่าน
เรียบร้อย
เลขามีไปอยู่ตรงนั้นแล้ว <laughs> เราก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่าเขาจะโดนไปเท่าไหร่
เดี๋ยวรอใช่เดี๋ยวรอพี่เขามาแล้วก็เราค่อยถามพี่เขา เครียดเลย
แล้วไข่เจียวที่เมย์ขายวันนี้
ก็น่าจะต้องจ่ายตำรวจแล้วแหละ ดูดิเวลาตี 1อะทุกคนโอ้
ที่ขายมาไข่เจียววันนี้จบกันเลย เสียไปเลยเดี๋ยวมาลุ้นก้นมันได้เท่าไหร่
ใช่เราต้องรู้ว่าเสียเท่าไหร่
ใช่
รอพี่ฝนมาตาย
เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าทุกคน เฮ้ยตอนเช้าแล้วนะทุกคนก่อนที่จะสรุปยอดขายไข่เจียวของอามีนะอามีน่าขับ คุณอาอื่นเลยนะที่จัดเวทีนี้ขึ้นมา เวทีนี้จัดด้วยไฮโยเจลลี่ แต่มีสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะ นั่นก็คือเกอรี่แก๊งต้อนรับเปิดเทอมใหม่แน่นอน ว่าต้องใส่รองเท้านักเรียนคู่ใหม่ วันนี้เราเลยมากับรองเท้านักเรียนคู่ใหม่เกอรี่แก๊งเพิ่มลูกเล่นจี้ glitter รูปตัว G สวยฉ่ำแน่นอน มีไซส์ตั้งแต่ 25 ถึง 45 ไซส์ใหญ่สุดๆกันไปเลย ใส่ได้ตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงม.ปลายเลยนะ นอกจากนี้มีรองเท้าผ้าใบขาวพื้นชมพู ตัวดังใน TikTok ชื่อรุ่นเกอรี่แก๊ง Pink ที่พื้นด้านนอกและด้านในอ่ะเป็นสีชมพู เด่นเกินเพื่อนใส่แล้วบูดบูด energy แน่นอนจ้า สั่งในช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada และ TikTok Shop ไปหาซื้อกันได้เลย และสปอนเซอร์อีกหนึ่งตัวของเราโซลาริสคลินิกขอบคุณค่ะที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้อามีนะคะ สนใจก็ติดต่อที่เพจโซลาริสคลินิกได้เลย
ยอดขายวันนี้ไม่ขายแล้วเหรอ
บัว
ไหนบอกว่าขาย3 วัน
ไม่
เอ้ยนี่2 วันเองอ่ะ ไม่เอา
เอา
วันแรกเอาช่วยไป100แล้วขายได้47เมื่อวานขายได้เท่าไหร่
ขายได้37
รวมเป็นประมาณ184 184นี้ได้เงินประมาณ 3,000 เกือบ 4,000 แต่ ก็เกือบจะเท่าทุนแต่ไม่ได้กำไรแต่เหนื่อยฟรีแต่เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ใช่ เมื่อคืนอามีนโดนจับเลย
<laughs> เพราะอะไรมาดูนี่สิ เพราะมีผู้จัดการคนหนึ่งผู้จัดการอเมเนี่ยเขาเป็นช้างทำไมเขาเมา
ใช่เขาเต้นหน้าเวทีกับอามีนดึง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 แล้วกิน
เหรอ โดนไปเท่าไหร่
ก็ไป2 วัน
โอ้ เจ็บช้ำเครื่องโกรธช้างล่ะ
ช้างเข้าห้องน้ำช้างช้างครับ
ช้างออกมาเลยช้างอ่ะ จะเสร็จยังออกมา
ให้เวลา5 วิ
เร็วๆเลย
เร็ว
ช้างตำรวจมาแล้ว
ว้าว
มาแล้ว
ดูชมหน้า
มาดูหน่อยมานี่หน่อย หูเหม็นมาก <laughs> มาตรงนี้อ่ะ คุณ ตอนแรกลงทุนไปผมบอกแล้วใช่ไหมว่ามันจะเจ๊งเชื่อผมหรือยัง
เชื่อแล้วเลย
นี่ไง ป๊าป๊าเคยพูดแล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวจะเจ๊งใช่ไหม
ใช่เลย
เนี่ยคุณเมอรี่อยู่ไหนเนี่ย
คุณเมอรี่
นี่อีกคนหนึ่ง
ครบทั้งสหาย
อันนี้เลขาผมนี่เลขาพี่เมย์เป็นยังไง
เอาเข้าร่วมขบวนการหมดเลย
เจ๊งเลยเหนื่อยฟรีไปตั้งแต่4 โมงเย็นนะครับอากาศร้อนๆผลสรุปประกอบการแล้วขาดทุนไปทั้งหมด 3,500 บาท รวมกับอันนี้ยังไม่รวมต้องไปขึ้นศาลด้วยนะ
โอ้ไหนล่ะที่ผลของเรา
ผมนะไปถ่ายงานแบบตากแดดเอาชีวิตรอดในป่าไอ้นี่ไม่ไปบอกว่าจะไปเตรียมไข่เจียวเป็นยังไงล่ะเตรียม1 วันไปทำร้านไปเข้าไปอีกวันหนึ่งแล้วก็อีก2 วันขายรวมเป็น4 วันขาดทุน 3,500 บาทปีที่แล้วลูกชิ้นเจ๊งปีนี้
ไข่เจียวก็เจ๊ง
แล้วเดี๋ยวเจอกันปีหน้า
ปีหน้ามีแน่นอนทุกคน ไม่เก็ต